ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็แล้วกันนะฮะคงเริ่มต้นตอนที่ ทราบถึงเรื่องนี้ด้วยการเอ๊ะเหมือนกันทั้งหมดผมก็เอ๊ะเหมือนกันอย่างละเอ๊ะคือกลัวงานเข้าว่าเฮ้ยอะไรวะนะฮะอ๋อมันคืออะไรอะไรยังไงว่ากันไปนะครับก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆแล้วถ้าให้พูดตรงๆแบบง่ายๆโดยไม่ได้มี ทฤษฎีอะไรมากมายว่าผมเป็นคนเอ๊ะมากมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ผมคิดว่ามันคงเกิดขึ้นจากครอบครัว โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับก็เป็นครอบครัวที่มีความแตกต่างหลากหลายแล้วก็ชวนกันคุยในทุกๆเรื่องมาโดยตลอดในหลายๆครั้งพอเราออกจากครอบครัวซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเราไปเราก็เคยให้ความหมายคำว่าเอ๊ะในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปซึ่งผมคิดว่าเราก็คงเคยเจอกันเช่นไม่มีมารยาท เป็นเด็กไม่รู้จักที่ทางของตัวเราเองอาจจะเป็นคำถามที่บางครั้งถูกมองว่ากวน หรือหลายๆคำถามดูละลาบละล้วงหรือแม้แต่หลายๆคำถามเป็นสิ่งที่ไม่สามารถถามได้ในบางสังคมหรือบางประเทศ <laughs> ซึ่งหลักๆผมก็อยู่ประเทศนี้นะฮะก็คือประเทศเราก็มีเรื่องที่พูดไม่ได้เยอะมากจริงๆนะครับซึ่งผมสงสัยมาโดยตลอดเช่นกันว่าทำไมหลายๆความจริงในประเทศนี้ถึงไม่สามารถพูดกันได้ทั้งที่พูดกันทั้งประเทศเป็นต้นนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเช่นกันผมก็ยังรู้สึกว่ามันมีกรอบที่ใหญ่กรอบหนึ่งซึ่งทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ก็คือเรื่องของกาลเทศะและมารยาททางสังคมซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญที่มาพร้อมกับความเอ๊ะนะครับผมไม่อยากให้เราหยุดเอ๊ะกันนะครับไม่ว่าจะเอ๊ะแล้วอ้าวเอ๊ะแล้วอ๋อหรือเอ๊ะแล้วต่อด้วยเสียงอะไรที่ตามมาจะเป็นคำอุทานหรืออะไรก็แล้วแต่ผมอยากให้เราเอ๊ะแต่ยังเอ๊ะอยู่ในกรอบของกาลเทศะเพราะไม่อย่างนั้นที่สุดบางครั้งมันก็จะกลายเป็น ความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ความเป็นมันเป็นพลังลบที่บางครั้งทั้งคนถามคนตอบคนฟังผู้ชมทั้งหมดก็จะรู้สึกถอนหายใจแล้วก็อาจจะค่อยๆถอนตัวออกไปจากการที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเอ๊ะไปพร้อมๆกันกับเราก็ได้นะครับอย่างน้อยเอ๊ะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้ทุกๆคนหยุดนะครับถ้าเราเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนเราก็จะไม่ผลีผลามหรือรวดเร็วกับอะไรจนเกินไป เราอาจจะเคยได้ยินว่าเก่งไม่กลัวแต่กลัวช้าแต่ผมว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องเร็วมากทุกอย่างเสมอไปครับ ผมว่าช้ายังไม่น่ากลัวเท่าช้าแล้วผิดนะครับแต่ผิดก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับผิดแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเราผิด รู้ตัวว่าผิดแล้วก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับว่าเรา ไม่ยอมรับผิดนะครับหรือแม้แต่ยอมรับผิดในใจก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับการที่เราไม่กล้าที่จะขอโทษ หรือ ยอมรับในสิ่งนั้น แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่เราพูดหรือการกระทำของเราผมคิดว่าทุกๆอย่างมันมีความรับผิดชอบของมันนะครับสักวันหนึ่งผมอาจจะเอ๊ะ หรือแม้แต่มันอาจจะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆก็เป็นไปได้นะครับเราก็ผิดเราก็พลาดซึ่งผมคิดว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมกันถามและร่วมกันตอบไปกับสังคมและผมว่าอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คงเป็นเรื่องของการที่เปิดใจกว้างแล้วเราก็น่าจะต้องให้อภัยกันได้ใน ในระดับหนึ่งที่เราจะสามารถเดินกันไปได้แต่ให้อภัยไม่ได้แปลว่าไม่ลืมซึ่งการไม่ลืมก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องอาฆาตเคียดแค้นเสมอไปนะครับก็อยากชวนกันมาตั้งคำถามครับอย่างน้อยรางวัลนี้ในวันนี้ที่ได้รับก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งยืนยันว่า ผมไม่ได้เอ๊ะคนเดียว แล้วสิ่งที่ผมเอ๊ะแล้วผมได้คำตอบมาบ้างมีคนเอ๊ะไปด้วยกันคิดไปด้วยกันแล้วได้คำตอบไปด้วยกันนะครับก็หวังว่าเราจะเอ๊ะเพื่อเข้าใจกันมากขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้อง เอ๊ะแล้วตัดสินกันในทุกๆครั้งและการเข้าใจกันมากขึ้นก็ไม่ได้แปลว่าต้องเห็นเหมือนกันไปทุกๆอย่างก็ฝากไว้ให้ช่วยกันเอ๊ะต่อเนื่องกันละกันขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ครับ